รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กระทรวงพาณิชย์จัดงานมหกรรมธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดเพชรบุรีนำสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดกว่า หนึ่งพัน รายการ ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ จำหน่ายให้พี่น้องชาวเพชรบุรี รวมถึงสินค้าไฮไลท์ทั้งไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ สินค้าชุมชนในจังหวัดเพชรบุรี และสินค้าจังหวัดชายแดน เพื่อเพิ่มทางเลือกในการซื้อสินค้าแก่ประชาชน ลดภาระค่าครองชีพ และส่งเสริมเพิ่มมูลค่าสินค้าชายแดน
บูธที่เอามาลงช่วยเหลือประชาชนในการลดค่าครองชีพเนี่ยสองร้อยกว่าบูธครับแล้วสินค้าอีกกว่าพันรายการ วันนี้พื้นที่ใกล้เคียงครับชาวเพชรบุรีชาวท่ายางก็มาช็อปร่วมชิมนะครับมีทั้งอาหารสินค้าที่ปกติส่งออก หรือว่าเป็นสินค้าเฉพาะที่ขายในช็อปช็อปพิเศษนะครับวันนี้มารวมอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย คุ้มค่าครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับจังหวัดใกล้เคียงก็ได้นะครับเดินทางมาที่ตลาดเกษตรท่ายางคุ้มค่าแน่นอนครับ
เลือกซื้อสินค้าราคาประหยัดระหว่างวันที่ สามถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานมหกรรมธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดเพชรบุรี ณ ลานข้างสำนักงานเกษตรอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี